มาแล้วเนี่ย ลงได้แป๊บเดียวมาแล้ว ลูกปลาโดครับพี่น้องจะยกให้เบิ้ง ฝูงนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งฝูงนี่ครับพี่น้องเออเบิ้ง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  เอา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  เอา เอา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 ขึ้นโคกเลย
โอ้ยมันก็ตื่นเลยเนาะไปดูปลาดูมันเนาะ
ไปทางใดก็ เขาแตกหนีมัดไหม
มันเห็นหัวมันเด้อ
นี่นี่นี่มายืนทั้งพี่ พี่พี่ พี่พี่ลอดกอไผ่ไปทางนั้นแล้วนะ นั่นมันลอดกอไผ่ไปนั่น ไผ่สุดสุดพุดพุดพุดเห็นปะ <laughs>
มันเอ้ามันอยู่ต่ำมันเลยบ่เห็นหัวมัน
อืม มันพาลูกมันไปนี่เนาะ
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่นี่
อืม
อืมมันฟอดบ้าน
อืม
พุ่นหาเว้ยพุ่นนะเข้าคอนพุ่นละ
โอ้ไข่มัน เหียเส้นเส้นหามันนี่ เอาลงหมดเลยมันความความเต็มเลยมัน
เต็มเต็มเลยเป็นป่ะนี่นี่โอ้โหมาทางนี้แล้ว ยกเบิ่งสองเส้นหา สองเส้นหาที่ถือบ่
บ่ถืออันนี้แหละครับอันนี้
ยึกแล้ว
ปึ๊ดปึ๊ด
ยึกยัง
เต็ม อาเนี่ยโอ้ยรอด
<laughs>
มาอยู่อยู่มารอดเบิด ต้องหาเนี่ยมาอยู่
คันสองเส้นหาเนาะพอดี
เส้นหานี่อยู่เบิดเลย
นี่นี่ดำคือมือมาแล้วเนี่ย แม่มันคือบ่ขึ้นมาวะ เออมีปลาลูกปลาโดไม่ได้กินหรอกครับพี่น้อง จะเข้าบ้านแล้ว ปลาย้อน ถือปลาย้อนแล้วนะ ปลาย้อนนะพี่น้อง ปลาย้อนปลาย้อน ปลาย้อนโอ้โห เป็นเห็นปลาย้อนน้ำซี <laughs> มางานไหนพ่อลูกปลาโดนี่ เบิดเลยครับพี่น้องเบิ่งเนาะเอามาแล้วเนี่ย ลงได้แป๊บเดียวมาแล้วลูกปลาโดครับพี่น้องจะยกให้เบิ่ง ฝูงนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งฝูงนี่ครับพี่น้องเออเบิ่ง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  เอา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  เอา เอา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 ขึ้นโคกเลย เต็นเป็นไดบาทนี่มาเก็บเอาเร็วๆมาเก็บเอาเร็วๆมามาเก็บเอา แล้วมาจะมาเก็บเอาไหม ผมมาเอาเด้ ผมมาเอาผมมาเอาเด้ ปัด เก็บเอาบาทนี่พี่น้อง
คิดเลย
เป็นได รอดเบิดเลย
ของเอลี
เจ้าได้มกหนึงพอดี้
โอ ย
ได้เต็มถุงละเตี้ย
บ่
นั่นไงอ่ะ
ผมสะดุ้ง สะดุ้งไงผมลงมาได้เจ้าเอาสะดุ้งน้อยไปทางลงถือกอยู่
ท่านเขียวลูกประโด
ปลาขาวอีไทย
ขั้นแค่ลูกประโดดเตี้ย
นี่ผมยกดึงขึ้นมาบางอย่าง
ดึงผ้ามาเลย
ป้าแดงจึงคืงอยู่แมนก็สิอยู่รอแถวนี้ตัวนี้
เบิ่งพี่น้องมาเนี่ย แม่นแม่น
ใส่ตั้งมึงเลย
เบิ่งครับพี่น้องยกยกบาทบางอย่างเป็นได
เออปลาดูไหม เดี๋ยวเร็วๆนี่ตรงน้ำหมกแซ่บปลอ
เป็นไดครับพี่น้องบางอย่าง เบิ่งดู
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ย
นี่ ดึงขึ้นมา
อ๋อ
ได้มกหนึ่งเลย
<laughs>
เป็นได
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เออ มักรอดรอดไหลเล่นสวนหน้าสวนหลังไหลดึงเอาเลยครับพี่น้อง
มันก็หลายโพด
บัดขึ้นมาถึงโคก ได้มกพอดีเลยเจ้าอิ่มเลย นี่ครับผมจะเก็บไปมก เก็บไปมกพอดีสพอดีสองเส้นนี้อยู่อยู่ผมว่า
อยู่อยู่อยู่
สองสองเส้นพอดีครับนี่
มันอยากรอดหลายอยู่
มกแล้วครับพี่น้องครับเพื่อนเอาไปมกว่าซั่น สะดุ้งข่อยมันสะดุ้งไงมันเลยบ่ได้
โอ้ผีไม่ลงหูมันหรอกพี่ เอ้ยแต่เนี่ยเดียวไม่เอา
เนี่ย
เบื้องนี่ครับผมเพิ่งมาปูน เต็มมืออยู่
อยู่ในนั้นว่าอยู่มันเสียไปใส่
<laughs> โอ
คือขึ้นมาหลายอ้ยู่ว่าว่ามันเป็นถ้วยบนระวังยาเนาะ
ย หลายเติบอยู่ครับหลายเติบ โจกอีกบาทสอง
เอ้ยคุณนะพี่น้อง
พูดอ่ะมันไปรี่อยู่พุ่น เอ้ยเสียดายเนาะ
หลอด
มันรอดอันไหนรอดกับมันไปซะ อันไหนได้ก็เอา
เราได้มกพอดี
แล้วมาล่างออกก่อน
อู้ยตัวนั้นคือขึ้นดีแท้นะ เด้ ตัวนั้นคือขึ้นดีแท้
นี่ลงนี่ละ
เอามาตายเบิ่งดูบางยาลูกกระโด
นี่ครับเบิ้งกันเลยครับเด้อบาทเดียว
เราเรียกปมก
โอ้พี่น้องเฮาก็ได้ทาย
สวยๆงามๆเลย
กุ้งเด้อนี่พี่น้องข่อยจ้าจอนกุ้งเพิ่งกระทายเด้อ
นี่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  เห็นบ่
ว้า โอ้ยทะลุเขาล้อมเนี่ยโอ้
เรา เราจะไปมก
ยแจ๋ว
เราสิเราเอาไปหมก
แม่น พอเพิ่นแล้ว